สวัสดีครับ เจอกันอีกเช่นเคยนะครับ อยู่กับผมลอรวมน้ำนะครับ หรือว่าช่อง YouTube ล.โหลนรวมดั้ม รถบรรทุกทำงานนะครับ ตามติดเชื้อรถเกี่ยวเช่นเดิม มาดูเจ้าคันนี้กันหน่อยครับ แม่ ตั้งแต่ถ่ายรถเกี่ยวมานี่ตั้งแต่เริ่มฤดูกาลมา จนณตอนนี้ก็ข้าวเริ่มจะหมดแล้วนี่ ยังไม่เคยได้ถ่ายเขาเลย น่าจะเป็นคลิปแรกครับ ครั้งแรกของผมครับ ที่ได้มาถ่ายรุ่นนี้คันนี้เจ้าคันนี้ ชื่อเสียงเรียงนามจะเป็นใครน้อนี่ โอ้ เจ้ารุ่นใหญ่ของไอ้หนุ่มเจแปนนะนี่ ไอ้หนุ่มเจแปนแดนปลาดิบครับนี่เจ้ารุ่นใหญ่สุดของเขา อยู่กับเจ้าคูโบต้าครับ DC-105X โอ้ ดูท่านโชเฟอร์นี่รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่ หรือว่า คุณปู่เลยครับนี่คุณปู่คุณลุง การทำงานนี่คล่องแคล่วมากครับนี่ การเกี่ยวนี่ ปากแกกว้างเหมือนกันนะนี่ไม่ใช่ธรรมดาครับนี่ 105X ครับตัวนี้ คูโบต้า ไอ้หนุ่มเจแปนแดนปลาดิบครับ จัดข้าวหนา ข้าวหนาข้าวหนักข้าวล้มข้าวนอน น้ำยังมีครับนี่ข้างล่าง ดูเกลียวคูโบต้าครับเวลากินเข้าไปมันจะมีฟางติดตรงนี้ครับนี่ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรครับ อันนี้คือสไตล์เขาดิสไตล์คูโบต้าจะเป็นอย่างนี้นะครับ DC-105X ครับตัวนี้คูโบต้า หรือว่า105แรงม้า มุมน่าจะ1 ตัน 500ครับหรือว่า 1,500 กิโล มุมเขานะครับ มาดูแกเก็บรายละเอียดข้างคณากันนะครับจะเป็นยังไงจะสะอาดหรือไม่ โอ้หมดกัดหมดกัด รถใหญ่รถใหญ่รถใหญ่ของตระกูลคูโบต้าครับนี่ ดูไม่ธรรมดาครับ โอเคเริ่มคณะครับนี่ เนิบเนิบเนิบ โอ้ ดูโชเฟอร์ครับครับโอ้ มีถังสีตรงนี้ด้วย ไว้รองแก้เมื่อยครับ ข้าวน่าจะเกือบเต็มปุ๊บแล้วหรือเปล่านี่ DC-105X ถ่ายรถเกี่ยวจะเข้า1 เดือนเต็มแล้วยังไม่เคยได้ถ่ายเขาเลยคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปแรกครับ ได้มาถ่ายเจ้าคูโบต้าดิ อันนี้จะเป็นท่อเสียหรือเปล่าครับนี่ดูนี่ โอ้ท่อเสียเขาดิ โอ้โหนะครับ อยู่ข้างบนเลยครับท่อเสีย มาดูลักษณะภายหลังครับนี่ ตอนนี้ ผมอยู่หน้าแปลงเกี่ยวนะครับ อยู่ที่บ้านป่านะครับบ้านป่าตาโม ตำบลตั้งใจอำเภอเมืองสุรินทร์นะครับตอนนี้ แต่เก็บมุมเก็บตรงนี้นะพี่ ระดับการเคลื่อนไหวของเขานี่เร็วฟ้าครับจากคูโบต้าดิไม่ธรรมดา ระยะอยู่ใกล้ๆนี่ไม่เป็นผลดีครับนี่ต้องถอยให้ทัน การบิดตัวการเบี่ยงตัวเขาดิ เร็วจัดแรงจัด สไตล์รถแท็กยางครับ ตอนนี้โทรศัพท์ผมก็ แบตจะหมดแล้วครับเพื่อนๆผมไม่ทราบว่าจะถ่ายได้นานแค่ไหนนะครับ แต่จะถ่ายเอาให้ได้ เต็มจุที่สุดครับ โอ้ ถ่ายรถเกี่ยวมาจนข้าวจะหมดแล้วยังไม่เคยได้ถ่ายเขาเลยดิ เจ้ารุ่นคันนี้ DC-105x ครับคูโบต้า สำหรับต้นทุนไม่ค่อยเยอะมากครับนี่สำหรับเฒ่าแก่ที่อยากเล่นรถเกี่ยวครับ ใช้ต้นทุนไม่เยอะมากเท่าไหร่ แต่คุณภาพนี่ ผมว่าไม่เป็นสองรองใครเหมือนกันเด้ คูโบต้านี่ สำหรับรุ่นใหญ่ๆอย่างนี้ครับ ถือว่า ไม่น่าจะช้ากว่ารถใหญ่เท่าไหร่ครับดูปากเกี่ยวเขาก็กว้างพอสมควรครับนี่ น่าจะ2 เมตรกว่าๆครับ2 เมตร 70ถึง2 เมตร 80หรือเปล่าครับ ใกล้เคียงกับรถใหญ่เหมือนกันเด้ปากเกี่ยวนี่ไปทีหนึ่งไปทีหนึ่งนี่ ดูครับดูสภาพครับ กว้างเหมือนกันครับนี่ เดี๋ยวมาตามดูต่อกันใกล้ๆครับ น่าจะติดคอหรือเปล่าครับ โอ้ ติดคอครับสภาพนั้นน่าจะติดคอครับ ข้าวค่อนข้างหนาครับนี่ หนามากหนาและงามด้วยครับเม็ดข้าวนี่เหลืองอร่ามครับนี่ เต็งเต็มเต็งตึงเลย งามจนได้นอนครับจนได้ล้มเลยครับนี่ เขตหมู่บ้านแถวนี้